แต่ว่าการสูญเสียและการจากไปของพวกเขาเหล่านี้ค่ะ มันสร้างการแตกสลาย และสร้างบาดแผลในใจให้กับคนที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ ไม่รู้กี่คนต่อกี่คนค่ะ คนที่ตัดสินใจจบชีวิตจากโรคนี้ไปนะพวกเขาไม่ได้คิดสั้นนะคะท่าน เขาคิดดีแล้วเขาคิดมามากพอแล้วค่ะ ดิฉันอยากให้ อยากให้ท่านลองมาสลับตัวดูค่ะ กับคนที่กำลังต่อสู้กับโรคนี้อยู่ ท่านจะได้รู้ว่านะวันหนึ่งถ้าสารเคมีในสมองท่านมันทำงานผิดปกติมันทำงานไม่เท่ากันเนี่ย มันจะมีอาการที่เจ็บปวดและทรมานขนาดไหน ดิฉันผู้ที่มีรอยกรีดอยู่ที่แขนทั้งสองข้างเลยค่ะท่านจะลงมาดูด้วยตาตัวเองก็ได้แต่ว่ารอยกรีดเนี่ยมันไม่ได้กรีดแค่ที่แขนของดิฉันนะ พ่อกับแม่บอกว่ามันกรีดไปที่ใจของเขาด้วยค่ะ ดิฉันไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวอื่น ดิฉัน ผู้ที่พยายามจะจบชีวิตจากโรคนี้ไปเพราะที่ฉันไม่สามารถรับมือกับอาการณวันหนึ่งที่สารเคมีในสมองของดิฉันมันทำงานไม่เท่ากันได้อีกแล้ว ในชีวิตนี้ดิฉันทำมามากกว่าเกินสามครั้งค่ะ ดิฉัน ผู้ที่เข้ารับการบำบัดรักษาและต่อสู้กับโรคนี้มาหลายปีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันสามารถลุกขึ้นกลับมาใช้ชีวิตได้ อาสามาเป็นผู้แทนราษฎรมาพูดแทนประชาชนท่านลองคิดดูสิคะว่าถ้าเกิดรัฐให้ความสำคัญกับปัญหานี้ท่านจะสามารถรักษาบุคลากรที่ขับเคลื่อนประเทศได้มากมายแค่ไหน ดิฉันในฐานะผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะคะ ขอพูด แทนผู้ป่วยโรคซึมเศร้าและผู้ป่วยโรคจิตเวชอื่นๆที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยรุ่นผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งคุณแม่ที่เป็นซึมเศร้าหลังคลอดค่ะ ขอให้พวกท่านช่วยพวกเราด้วยค่ะ ให้ความสำคัญกับพวกเราด้วยค่ะ ขอให้คนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์การรักษาขอให้เขาเข้าถึงการรักษาเถอะค่ะ และขอให้คนที่ได้รับสิทธิ์แล้วเนี่ยให้เขามีสิทธิ์ครอบคลุมค่ะให้เขาได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม ดิฉันขอแสดงความเสียใจนะคะจาก การต่อการต่อการจากไปของโรคนี้ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือโรคผู้ป่วยจิตเวชอื่นๆและดิฉันขอเรียกร้องให้ท่านอย่ามองข้ามคนกลุ่มนี้เพราะว่าในทุกๆวันนี้ มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนของเราที่พยายามฆ่าตัวตายอยู่ถึงแปดสิบห้าคนนะคะ ดิฉันขอให้ท่านช่วยทำให้พวกเขาเห็นค่ะว่ารัฐบาลนี้พร้อมที่จะยืนเคียงข้างเขาและจะทำทุกวิถีทางให้เขามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไปได้ค่ะ ท่านประธานและทุกท่านคะ โรคซึมเศร้า น่ากลัวกว่าที่ทุกคนคิดนะคะ มันไม่เคยมีแม้กระทั่งเวลาที่จะให้เรา เวลาค่ะที่เราจะได้ร่ำลากันด้วยซ้ำเลยค่ะ เราไม่มีทางรู้เลยค่ะ ว่าณวันหนึ่งคนที่กำลังยิ้ม หัวเราะอยู่กับท่านอยู่ข้างๆมีความสุขด้วยกันอยู่ข้างๆเนี้ยค่ะ ถ้าณวันหนึ่งณขณะเดียวเท่านั้นเสี้ยววินาทีเดียวค่ะ เขาหันหลังจากเราไป นั่นอาจจะเป็นการหันหลังจากไประหว่างเขากับเรา ตลอดกาลเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ